ครับ สวัสดีครับผมก็ผมชื่อนายภัททิยะ มราศรีนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อว่ายะล่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังติก็มาอ่านหนังสือครับใกล้สอบแล้วอาทิตย์หน้าก็สิสอบครับฟ้าวสอบฟ้าวกลับบ้านไปสีข้าวนะ เดี๋ยวอันนี้ค่อยเว้ากันเนาะเรื่องสีข้าวเนาะมันสิมีเหล้ายาปากเป้งยากอีกละครับ คำว่ายะดงบังนี่ไอ้แรกแรกเลยก็คือสมัยที่ผมรู้จัก Facebook ทีแรกครับ Facebook เข้ามาเนี่ยหมู่ผมมันตั้งชื่อเฟซว่าอามดงบังหมู่ผมชื่ออามนะมันตั้งว่าอามดงบังล่ะผมก็เลยตั้งคือมันเลยว่ายะดงบังก็ตั้งแต่มื้อนั้นมาผมก็ก็เลยเอายะดงบังเลยเพราะว่าดงบังมันเป็นชื่อบ้านผมอีกผมก็เรียนอยู่ไอ้ผมเป็นคนขอนแก่นนะครับอยู่ขอนแก่นก็เรียนอยู่บ้านดงบังมาครับตั้งแต่ประถมมัธยมเรียนมาตลอดอยู่ดงบังนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาเรียนอยู่ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับอืมเป็นหยังคือได้มาเรียนอยู่จอมบึงนี่จอมบึงนี่อยู่ลาดลีนะครับอยู่ราชบุรีเป็นหยังคือบ่เรียนมขคือบ่เรียนอยู่ขอนแก่นอุดรอิหยังเงี้ยแรกแรกเลยคือว่ามันสอบบ่ติดนะครับสอบบ่ได้ว่าทั่วไปมันก็บ่ได้เก่งบ่ได้ฉลาดอิหยังดอกครับแต่ก็มันก็พอไปไปมามาได้อยู่หั้นนะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็เลยสอบใส่บ่ได้เพิ่นก็เลยติดต่อให้ว่าเรียนอยู่จอมบึงก็แล้วกันครับก็เลยมาแล้วอีกปัจจัยหนึ่งคือว่าผมเอ่อมักคอมนะครับคอมศึกษาเพราะว่าลงสอบใส่มันก็ลงแค่เอกเดียวครับลงแค่คอมศึกษาตัวเดียวซึ่งอยากเป็นครูนำล่ะวะลึกๆก็ได้นะครับก็ครอบครัวผมก็อยู่ในระดับปานกลางนะทางบ้านก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวอยู่กลับไปนี่ก็ได้สีข้าวพอดีครับไปกินต้มเป็ดนำกันเด้อไผก็ได้คันว่างก็ได้นะต้มเป็ดครับ <coughs> ผมมีพี่ชายอยู่ผู้หนึ่งครับแล้วก็ผมนี่สิเป็นเอ่อลูกชายหล้าครับลูกชายหล้าแต่ก็บ่บ้าบ่เคียวเดะล่ะแต่ก็ได้เมียแล้วว่าซั้น เอ่อคำของข้าถามว่าพี่ชายผมเป็นไผติพี่ชายผมก็เป็นพี่ชายนั่นล่ะครับแต่ก็เพิ่นก็ก่อนผมประมาณจักห้าหกปีล่ะครับเพิ่นเรียนจบแต่โดนแล้วนะครับเพิ่นเรียนจบ ปวส อยู่มันจาตอนนี้ก็อยู่บ้านโจมาใหม่นี่คือพี่ชายกับผมนี่มันสิต่างกันหลายอีหลีครับต่างกันแบบหน้ามือหลังมือเลยคือว่าพี่ชายผมนี่สิออกไปทางธรรมะธัมโมหรือเปล่าก็บ่รู้ครับเพราะว่ามันบ่สนอิหยังเลยมันบ่ต่างกันกับผมครับแต่ผมนี่สิมักพวกเอ่อเทคโนโลยีพวก ไอ ที หยังเบิ่งหนังเอ่อนั่นน่ะไปทางนั้นล่ะแล้วก็หาอิหยังใหม่ใหม่มาจั่งซี้นะแต่ว่าอ้ายผมนี่สิมักงัวมักงัวมักควายครับไปนำกันครับเพราะเพิ่นสิมักงัวมักควายนะเพิ่นก็เรียนสัตวศาสตร์ จบออกมาแล้วก็ บ่ไปเฮ็ดงานไสนะครับก็ไปหาจกดากงัวเล่นอยู่หั้นล่ะ พี่ชายผมนี่บ่ทันได้เมียเดะหล่อกันเดะพี่ชายผมหล่อหล่อหล่อน้อยกว่าผมอยู่จักหน่อยบ่ทันได้เมียแต่ว่าบวชแล้ว นะครับ แล้ว ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ปศุสัตว์อำเภอนั่นล่ะ โอ้ความรักนี่มันบ่แม่นเรื่องน้อยน้อยเดะครับเนี่ย เรื่องความรักนี่แต่สมัยน้อยน้อยผมมีผู้สาวแต่อยู่ ป. สามพู้นเดะ ม. สองแล้วก็ ม. สาม นะครับคบแล้วก็เลิกจากแล้วพอได้มา ได้ผู้หนึ่งครับ ก็ได้คบกันแต่แต่อยู่ ม. สาม เห็นกันอยู่ไสนี่เห็นกันอยู่ไอ้ ได้ไปอบรมโครงการโครงการหนึ่งแต่สมัยผมอยู่ ม. สามน้องเขาอยู่ ม. สองล่ะ ได้แซวกันไปแซวกันมาขอเบอร์คุยไปคุยมา เอาไปเอามามันได้กันอีหลีแหมเชื่อบ่ นี่หลักฐานหลักฐาน หลักฐาน ก็สมัยนั้นก็ ช่วงผมอยู่ม. ม. สี่ ม. สี่ครับ ม. สี่มื้อนั้นผมไปตัดอ้อยจำได้เลยตัดอ้อยเซาแม่มาใหม่ใหม่ครับ เฮ็ดแนวกินอิหยังผมก็ไปนั่งเล่นอยู่โพนล่ะไป น้องก็โทรมาว่าซั้นว่า โอ้ ระยะว่าซั้นว่า รักรักเจ้าเด้อว่าซั้นอ้าวบัดใดแท้ผู้สาวเขาบอกรักครับผมบ่เคยบอกรักไผจักเที่ย ก็เรื่อยมาคบกันคบไปมาเรื่อยจน ได้ห้าหกปีจน ตอนนี้ผมก็ แต่งแล้วครับได้แต่งงานกับแกแล้วเป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วต่อไปเรียบร้อยเลย ครับแต่งกันวันที่แปดพฤษภาครับปี ปีนี้ละ ครับ ก็เป็นหยังคือได้แต่งกันที่ก็คบกันมาโดนครับไปมาหาสู่กันหลายเขาเจ้าก็เลย จับเลยเรียบร้อยครับ ถามรักบ่ก็รักอยู่นั่นล่ะก็คือชีวิตช่วงนี้ก็ตัดไปเลยครับเรื่องความรักผมก็ อยู่จอมบึงสาม สามปีแล้วก็ยังบ่ทันได้มีผู้สาวเพราะว่าผมบ่ได้สนอิหยังแล้วช่วงนี้ก็บ่ได้คิดหยังหลาย บ่มีหยังคิดแล้วครับนอกจากอนาคต จบไปเรียนครูก็ต้องเป็นครูเด้อครับ ครับผมก็ มีส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวอ่านหนังสือก่อนมันสิบ่ทันมันสิบ่ทันหมู่นะ หมู่เขาอ่านไปไกลแล้วครับขอบคุณครับ